งะงั้นนางก็จะกระจี้จริงๆ
เท่านี้พอหรือไม่ เท่านี้น่ะพอหรือไม่ที่เจ้าจะปล่อยข้าออกไปได้
จะเจ้าเรียกสิ่งนั้นว่าจูบงั้นเหรอ นี่นะคือจูบตั้งหาก
เจ้าบอกว่ามันเป็นแค่จูบเท่านั้น
ใช่ ข้าบอกแบบนั้น แต่ข้าไม่ได้บอกว่าข้าจะทำแค่จูบริมฝีปากเจ้าเท่านั้น
เจ้า เจ้าคนขี้โกง ร่างกายของเราเหมือนกับเปลวไฟ ริมฝีปากของเขากำลังทำให้ร่างกายของฉันละลาย นะ นี่มันมากเกินไปแล้ว
เฮเลนาข้าหิว ครัวกำลังไฟไหม้ ช่วยด้วย เฮเลนา
ข้าทำอาหารเสร็จแล้วล่ะ ขอบคุณพระเจ้า ข้าสามารถหนีออกมาได้ ข้ายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ มันคืออะไรกันนะ เจ้าหิวอะไรหรือไม่ ข้าจะไปทำอาหารให้เจ้านะ
ตอนที่ข้าบอกว่าข้าหิว ข้าไม่ได้หมายถึงท้องของข้านะ
มันเป็นอย่างไรบ้าง ข้าอาจจะไม่เก่งเรื่องการช่วยคนอื่นแต่งตัว แต่ข้ามีความสามารถมากในการทำอาหารนะ
ท่านมีความสามารถจริงๆ ถ้าเราเลือกที่จะเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่าเกือบจะทำครัวไหม้เสียก่อนนะ เจ้าทำอาหารพวกนี้จริงๆงั้นเหรอ
แน่นอนสิ ทำไมข้าจะต้องโกหกด้วยล่ะ
อืมพ่อครัวของเราไม่สามารถปรุงอาหารแบบดั้งเดิมของจักรวรรดิตะวันตกได้
เมื่อข้ายังเด็ก แม่ของข้ามักจะเตรียมอาหารและขนมหวานต่างๆไว้เสมอ ข้าเรียนรู้วิธีการทำอาหารจากการดูท่านแม่น่ะ นางเคยพูดว่าส่วนผสมไม่เคยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของจานอาหาร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีหัวใจเต็มไปด้วยความรัก ด้วยวิธีนี้น่ะ อาหารที่เจ้าทำจะอร่อยอย่างแน่นอน
นี่เป็นครั้งแรกที่นางทำอาหารให้ข้ากินเอง
เจ้าตื่นแล้ว
ข้าหิวนะ
นี่ไงล่ะ มาลิ้มรสขนมหวานที่เต็มไปด้วยความรักที่ข้ามีต่อเจ้า หวานพอหรือไม่
ไม่พอหรอก
อะนางที่ออ ตอนนี้มันหวานพอหรือยัง
ยังไม่ มันยังไม่เพียงพอ ฝ่าบาท ข้าพเจ้าจะขอชิมอาหารแทนพระองค์ได้หรือไม่ ไม่จำเป็น เดี๋ยวก่อนนะ ฝ่าบาท อาหารของเฮเลนาจะไม่มีทางไม่อร่อย
เป็นยังไงบ้าง อร่อยหรือไม่น่ะ
มันเออ
ลางที่ออ
ฝ่าบาทพะยะค่ะ
หลังจากที่ทั้งสองได้ชิมอาหาร